เดี๋ยวก่อนที่จะเป็นคำถามเดียวกันกับถามอาจารย์เจตทีมงานส่งเข้ามาครับ หนังสือจากทางภูมิใจไทย ถ้าถ้ามองในแง่ของการสื่อสารกับท่าทีเนี่ยผมต้องใช้คำว่าเป็นการเมืองสุดๆครับ พรรคภูมิใจไทยขอเรียนว่ากรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยประชุมพิจารณาถึงกรณีที่เกิดขึ้นมีมติให้พรรคภูมิใจไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล ไม่ต้องรอเปลี่ยนไม่ต้องรอปรับไม่ต้องรอสี่สิบแปดชั่วโมงครับทั้งนี้รัฐมนตรีของภูมิใจไทยทุกคนได้ส่งใบลาออกต่อนายกรัฐมนตรีมีผลสิบเก้ามิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไป พรรคภูมิใจไทยขอเรียกร้องให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแสดงความรับผิดชอบ ต่อการทำให้ประเทศไทยต้องเสียเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของชาติประชาชนและกองทัพ อันนี้พรรคภูมิใจไทยพร้อมร่วมมือกับประชาชนชาวไทยสนับสนุนกองทัพและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติภารกิจธำรงอธิปไตยดินแดนประโยชน์ประเทศชาติทุกวิถีทางอย่างสุดกำลัง สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผมเริ่มไปที่ประโยคเกริ่นก่อน
ครับ
กรณีโทรศัพท์เจรจาระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชามีผลกระทบต่ออธิปไตยดินแดนผลประโยชน์ของไทย และกองทัพไทยตามที่ประชาชนได้รับทราบแล้วนั้นอันนี้ผมย้อนกลับมาเกริ่นกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
อาจารย์ครับประเด็นประเด็นนี้จะถามเป็นคำถามสุดท้ายแต่ขอผนวกตรงนี้ก่อน ทางเนี้ยเขาเขาถอน แล้วคุณอนุทินบอกก็ไม่อยากจะไปซ้ำเติมไม่อยากจะไปอะไรพูดหล่อๆแบบนั้นแต่
ครับ
paper อันนี้มันชัดแล้วอะ บีบด้วยเทด้วยทิ้งด้วยอ่ะอาจารย์เกมนี้นายกทำอะไรได้บ้าง
ผมพูดง่ายๆเร็วๆอย่างนี้ เมื่อตอนที่คุณชัยชนกลุกขึ้นมาพูดเรื่องคาสิโนเนี่ยนะครับ ผมบอกว่าสำหรับผมนะ คุณชัยชนกสมองแจ่มใสกระดูกสันหลังตั้งตรง แต่คนอื่นๆในพรรคภูมิใจไทยผมไม่รู้
อืม อืมอืม
แต่ตอนเนี้ยผมถือว่าคนในพรรคภูมิใจไทยทั้งพรรค สมองแจ่มใสกระดูกสันหลังตั้งตรง
แปลว่าอะไรอาจารย์
แปลว่าคิดได้แล้วรู้ว่าควรจะคิดอย่างไร พูดอะไรและทำอะไร กระดูกสันหลังตั้งตรงคือสามารถยืนได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปพึ่งพิงใคร ไม่ต้องไปพึ่งพาใคร สามารถที่จะดำเนินการได้ด้วยตัวเอง อันเนี้ยจะบอกว่าหล่อจะบอกว่าเท่นะหรือว่าจะบอกว่าการเมืองอะไรก็แล้วแต่นะ สุดท้ายคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เวลาที่คนสามารถที่จะ จับตามสถานการณ์ได้
อืม
คุณสามารถเป็นวีรชน
อาจารย์ผมผมอย่างนี้ได้ไหมว่ามันจะมีคิดถูกคิดเป็นทำถูกทำดีทำไม่ดีไม่รู้แต่จังหวะเนี้ย
นะครับ อืม ครับ ถูกต้อง
เป็นจังหวะที่เขาเข้าใจว่ากระแสมันมาแบบนี้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ สถานการณ์สร้างวีรชน จะเป็นคนดีไม่ดีไม่รู้นะ เพราะว่าอย่าลืมว่า
แต่ผลงานที่ผ่านมาจะมีบวกมีลบไม่รู้แต่เกมนี้เขาเล่น
ไม่รู้ ใช่ ถูกต้อง
เขาเล่นเป็น
ครับ อย่าลืมว่าเวลาที่มันเกิดภาวะการหนึ่ง แล้วมันจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนผัน ใครก็แล้วแต่ที่จับภาวะการนั้นได้ มันมีโอกาสที่จะ เปลี่ยนสิ่งที่คนเคยคิดกับตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น คนใครคนหนึ่งอาจจะทำไม่ดีมาตลอดเลยนะ มีสถานการณ์เข้ามาแล้วพลิกปุ๊บกลายเป็นดีขึ้นมาเลยนะ ใครบางคนทำดีมาตลอดชีวิตเลยนะ เกิดมีสถานการณ์อะไรไม่รู้ที่ไปทำผิดปุ๊บ กลายเป็นคนไม่ดีไปเลย